สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวจับได้แฟนคบซ้อนรีบเคลียร์กับกิ๊กก่อนเงิบหนักรักชายคนเดียวกันบุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคู่รักไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็มักจะเป็นคนที่ถูกสังคมประณามโกรธแค้นอยู่เสมอเพราะตามกำหนดมาตรฐานสังคมที่คนส่วนใหญ่ยึดถือคนดีจะไม่ล่วงประเวณีหรือหักหลังฝ่ายคนรักซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดมีเรื่องราวของหญิงสาวในเวเนซุเอลาที่ทำให้หลายคนประหลาดใจกับมุมมองของเธอที่มีต่อบุคคลที่สามที่มาแทรกกลางความรักของคนทั้งคู่เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโซเฟียหญิงสาวจากประเทศเวเนซุเอลาซึ่งสร้างความขัดแย้งบนโลกออนไลน์อย่างมากหลังจากที่โพสต์ภาพที่ค่อนข้างมีความสุขระหว่างเธอกับผู้หญิงอีกคนลงบนเฟซบุ๊กพร้อมแท็กชื่ออีกคนพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นกิ๊กของแฟนตัวเองประกาศว่าเธอยอมรับความจริงว่าแฟนของฉันก็เป็นแฟนของเธอเช่นกันเพราะเธอค้นพบว่าหญิงสาวคนนี้คอย take care แฟนหนุ่มอย่างที่เธอเองก็ทำไม่ได้ในโพสต์เธอเล่าว่าเธอพบว่าแฟนนอกใจเมื่อเช็คข้อความใน WhatsApp ของเขาอย่างไรก็ตามแทนที่จะแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อสู้กับความหึงหวงหรือซักถามความจริงจากคนรักเธอกลับเลือกที่จะคุยกับกิ๊กของแฟนแบบเงียบๆและสุดท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเธอมักจะส่งข้อความใน WhatsApp ให้เขาเสมอซึ่งทำให้เขารู้สึกได้รับความรักและนั่นมีค่ามากกว่าสิ่งใดสำหรับฉันเพราะเมื่อฉันไปหาเขาไม่ได้แต่เธอจะอยู่ที่นั่นดูแลเขาและใช้เวลาร่วมกันกับเขาให้ความรักทั้งหมดแก่เขาตามที่เขาสมควรได้รับโซเฟียกล่าวเสริมซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่เธอโพสต์ข้อความพร้อมรูปเพียงไม่กี่นาทีก็กลายเป็นไวรัลพร้อมทั้งถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงบนโลกออนไลน์โดยมีชาวเน็ตกว่า สองพันหกร้อย โดยมีชาวเน็ตกว่า สองพันหกร้อย คนแสดงความคิดเห็นซึ่งชาวเน็ตส่วนใหญ่ขอให้เธอเปิดเผยใบหน้าของแฟนหนุ่มที่โชคดีคนนั้นแต่บางคนกลับสงสัยว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจเป็นเพียงแค่การสร้างคอนเทนต์เท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ